จูบ ท่านฝันว่าได้กอดหรือได้จูบ ทำนายว่า จะได้ลาภหรือสิ่งของ ท่านฝันว่าได้จูบคนสูงอายุ ทำนายว่าจะได้รับโชคจากผู้ใหญ่ ถ้าจูบกับคนรัก ทำนายว่าจะได้รับเคราะห์เล็กๆน้อยๆจากคนในบ้าน หรือคนใกล้ชิด เลขเสี่ยงโชค 07 03 307 367 เพื่อให้คำทำนายแม่นยำ ท่านควรนึกถึงของชิ้นแรกที่ท่านฝันเห็นในความฝัน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ส่วนตัวเลขที่ให้ก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ขอให้ทุกท่านโชคดีมีตังใช้ตลอดปีและตลอดไป พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ